แบ่งระดับเกือบถึงหางคิ้ว ให้สังเกตเวลาจับหวี เก็บผมส่วนบนตรงนี้เอาไว้ การแบ่งผมเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการที่เราจะออกแบบตัดซอยผมทุกครั้ง หากเราแบ่งผมไม่ดีก็จะมีผลต่อการทำงานของเราด้วย ผลงานก็จะออกมาไม่ดีด้วย ไม่สมบูรณ์แบบนั่นเอง หรือเรียกว่าความเป็นมืออาชีพที่มีมาตรฐาน จุดที่หนึ่งแบ่งแบบนี้นะครับ ตามนี้เลยนะ จุดที่หนึ่งนะอ่านี่เรามาดูมุมด้านหน้า การทำงานของผม ผมพูดอย่างไม่อายเลยนะ ผม one man show ทำเองตั้งกล้องเอง สลับกล้องไปมาเอง คนเดียวฮะไม่มีคนช่วยเลย มีแต่ลูกๆมาเป็นกำลังใจให้เนี่ย น้องหมา น้องแมวเนี่ยนะครับ การทำงานก็จะยากขึ้น บางครั้งเขาก็เล่นของเขาบ้าง เสียงดังบ้างอะไรบ้าง เราก็คอยดุ คอยตักเตือนเขาให้เขาเงียบ ชอบแบบนี้นะครับ ถ้ามีทีมงานการทำงานมันก็จะสะดวกราบรื่น คุณภาพก็ออกมาดี เพอร์เฟกต์ อย่างดีเลยแล้วกัน พูดง่ายๆเนาะ แต่นี่ทำด้วยใจรักนะครับ ทำด้วยใจรักเดี๋ยวขี้เกียจไปปรับสูงต่ำ พอดีทำด้วยใจรักอะก็เลยทำนะครับ อ่า นี่เราดูวิธีการแบ่งผมอีกครั้งหนึ่งนะ ครูก็จะสลับกล้องมุมบนให้ดูว่าการแบ่งผมจุดด้านบนเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะทำการแบ่งจุดต่อมาเป็นแบบไหน จุดต่อมาเราจะแบ่งด้านหลังจากจุดมงกุฎตรงนี้นะครับ จุดมงกุฎลงมาอีกครั้งหนึ่งนะ แบ่งอย่างไร เดี๋ยวเราดูนะครับ ให้เป็นรูปอะไรให้ดูเองนะ นะครับ เฉียงไปกี่องศาครับ นะครับ เฉียงไปกี่องศาประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า องศานะ เสร็จแล้วทำไงต่อไป แบ่งตรงนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับเฉียงมาเหมือนกัน แล้วเก็บผมตรงนี้เอาไว้เป็นรูปสามเหลี่ยม ขมวดติดกิ๊บเอาไว้ ปุ๊บ พอดีผมบางแล้วนะครับก็เลยแบ่งได้น้อย เท่ากับว่าเราแบ่งผมทั้งหมดเนี่ย สองส่วนด้วยกัน เดี๋ยวครูจะปรับให้ดูอีกมุมหนึ่ง นะ เห็นไหมครูก็ต้องคอย สลับนะฮะเหมือนกับเรามีตัวสับกล้องอะนะ สับกล้องหนึ่งกล้องสองอันนี้กล้องด้านกล้องหนึ่งหน้าตรงเราก็จะเห็นละเป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับถ้าเราดูอีกมุมหนึ่ง ด้านบนก็จะเป็นแบบลักษณะวงกลมแบบเกือบม้าเกือบเกือบกลมนะ จริงๆแล้วผมยอมเหนื่อย เป็นวันแมนโชว์ทำคนเดียวเนี่ย มันมีข้อแตกต่างกับการจ้างทีมงาน ตากล้องหรือเป็นเครื่องโปรดิวเซอร์อะไรมาทำเนี่ย มีความแตกต่างกันนะไม่ใช่ว่ามีทีมงานแล้วไม่ดีนะดี มีทีมงานดีทำงานสะดวก ราบรื่นคุณภาพการถ่ายทำการออกมานี่เป๊ะนี่สคริปต์อาจจะเป๊ะเลยนะ แต่ผมอ่ะ กลับมีความคิดสวนทางกันนะ ผมเอาแค่พอผมรู้วิธีการ ถ่ายทำ แล้วผมมาจัดทำเองถ่ายเองตั้งกล้องเอง อดูมุมกล้องเองอะไรเองเนี่ยผมเกิดความมั่นใจมากกว่าจ้างทีมงาน ความชัดเจนความต่อเนื่อง ในการถ่ายทอดวิธีการตัดการสอนออกมาเนี่ย จะต่อเนื่องเกิดความเข้าใจ ได้ดีมากกว่าผมเชื่อของผมอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่ามีทีมงานมีตากล้องมีโปรดิวเซอร์มีผู้กำกับอะไรเนี่ยเราไม่ดีไม่ใช่ เพราะมันเป็นงานของผมไง นะครับมันเป็นงานของผม ผมจะรู้เลยว่า นักเรียน จะเห็นตรงไหนก่อนจะเริ่มตรงไหนแล้วต่อเนื่องไปตรงไหนตรงไหนจนกระทั่งจบทรงผม อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะที่มีคนเข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์ของผมเนี่ยค่อนข้างจะมาก และค่าครูก็ค่อนข้างจะสูงกว่าที่อื่น เพราะมันมีความแตกต่างตรงจุดนี้แหละที่ผมมั่นใจนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะ ผมไม่เห็นหมดแล้วเห็นไหมผมจะรู้มุมกล้องแล้วว่า ผมจะรู้เลยว่ามุมกล้องนักเรียนควรดูตรงไหนเห็นไหมครับผมจะมีให้ดู เพียงแต่ว่านักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยต้องใจเย็นหน่อยอย่าใจร้อนนะครับอย่าใจร้อน ดูซ้ำหลายๆครั้งเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าคุณจะเป็นช่างตัดผมที่ดีมีคุณภาพแน่นอนตัดผมออกมาสวยผิวแน่นอนเลยนะ ขอเพียงอย่าใจร้อนค่อยเป็นค่อยไป โดยเฉพาะมือใหม่ สำหรับมือเก่าเนี่ยอยากให้ปรับปรุงรูปแบบการทำงานเทคนิคการตัด ให้มีความพัฒนาที่ดีขึ้น มีเทคนิคหลากหลายมากยิ่งขึ้น เทียบเท่าต่างประเทศ อันนี้สำหรับคนที่มีพื้นฐานมาแล้วนะ ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่น่า เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่เราควรมีการปรับปรุงรูปแบบการทำงานของเรา ให้มีความโดดเด่น ล้ำหน้าไปมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะ อ่ะเราเข้าใจการแบ่งผมแล้วนะ เราแบ่งแค่สองจุดเองนะ แล้ว ทรงทวิกกี้หรือทรงทูบ็อก หรือทรงแจ็คสันหวังเนี่ย จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกพื้นฐานจริงๆจะมาจากทรงทวิกกี้นั่นแหละ ทรงผมผู้ชายเกาหลีทั่วๆไปนะ แล้วก็ทวิกกี้เนี่ยนะครับ การแบ่งตัดทรงทวิกกี้เนี่ยจะมีด้วยกันหลายวิธี ขึ้นอยู่กับว่าช่างหรืออาจารย์คนไหนจะเอาวิธีไหนมาใช้นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำวิธีการตัด อีกแบบหนึ่งมาให้ลูกศิษย์ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ